นะครับ นุ่งนิ่งสวัสดีครับอ่ะโอเคหมอคะหนูท้องได้สามสี่วีคแต่กดที่ท้องเป็นรอยนิ้วขาวๆก็น่าจะเป็นจากบวมไหมครับนะอืมน่าจะเป็นจากบวมนะนะครับ กดแล้วก็ มีความซีดเกิดขึ้นได้นะครับ อยู่โรงพยาบาลไหนอ่ะบอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวผิดพรบโฆษณาครับแม้จะบอกเป็นโรงพยาบาลรัฐก็ ก้ำกึ่งฮะไม่กล้าบอกแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผิดหาว่าเราโฆษณานะ แต่คนใน Google ก็น่าจะเจออยู่ครับ <laughs> โอเคหมอน่ารักขอบคุณนะฮะเข้ามาครั้งแรกนะครับอยากตรวจเหรอ หมอว่า Google ได้ฮะเจออยู่ครับเจอฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าหมอพูดทางนี้ไปใช่ไหมแล้วหมอบอกไอ้ ให้มาตรวจที่นี่ได้ครับ ก็จะผิดพรบ เกี่ยวกับเรื่องของสถานพยาบาลครับ เพราะว่าการโฆษณาเนี่ยจะต้องขอกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก่อนนะครับนะ นะต้องขออภัยด้วยนะต้องขออภัยด้วย นะครับ คุณส้มบอกว่าเจอหมอที่หน่วยใช่ฮะมีบุตรยากนะครับใช่แล้วฮะวันนั้นไป ตรวจหลักสูตรฮะ ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี ที่ศิริราชนะครับนะ คนไข้เยอะเลยวันนั้นครับ อ่ะ ใส่ห่วงยาคุมแล้วมีจุดๆๆผู้ชายจะรู้สึกไหมตามข้อมูลที่หมอมีนะฮะบอกบอกว่าบางคนจะรู้สึกได้บ้างบางคนนะจะรู้สึกได้บ้างแต่ว่า กิจกรรมนั้นความรู้สึกนั้นก็ไม่ได้เป็น เป็นโทษหรือว่าก่อให้เกิดปัญหาใดๆนะครับ เพราะว่าสายห่วงคุมกำเนิดนี่เล็กมากนะจิ๊บจิ๋วเดียวเองนะครับ จดโน้ตนะเตรียมจดคำถามนะครับ หนูฉีดยาคุมแบบสามปีอยากเปลี่ยนเป็นแบบหนึ่งเดือนได้เลยเอ้ย แบบสามเดือนมาสามปีใช่ไหมอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ ก็รอให้ ให้ หมด ของวันนั้นก่อนนะของเข็มเดิมไปก่อนนะครับทำได้อยู่ หมอคะฉีดยาคุมนานทำให้ไทรอยด์แปรปรวนได้ไหมโอ้ ตามข้อมูลที่หมอมีก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะฮะไม่เกี่ยว แต่ว่าฉีดยาคุมนานๆอาจจะทำให้กระดูกบางลงเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ฉีดได้นะครับนะ หมอคะขอคำปรึกษาผ่าตัดด้านสมองโอตอบไม่ได้ฮะตอบไม่ได้ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านนั้นเลยขออภัยด้วยครับ ยาคุมสามเดือนกับหนึ่งเดือนต่างกันยังไงโอเป็นคำถามที่ดีฮะคืออย่างนี้ยาคุมแบบสามเดือนเนี่ยเป็นฮอร์โมนเดี่ยวเป็น ดี เอ็ม พี เอ นั่นตัวย่อนะฮะ Depo Medroxyprogesterone Acetate ก็คือเป็นเป็นโปรเจสตินเดี่ยวๆนะ แต่ถ้าเป็นแบบฉีดแบบหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีฮอร์โมนสองตัวอยู่ในนั้นฮะก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสติน ก็ฉีดก็จะมีประจำเดือนครับอืมอันนี้คือความแตกต่างเนาะ ออกฤทธิ์คุมกำเนิดได้เหมือนกันครับแต่ว่า side effect ก็จะต่างกันผลข้างเคียงก็จะแตกต่างกันนะ กำหนดหมอนัดต่อไปวันที่สิบเอ็ดอยากให้เปลี่ยนเป็นหนึ่งเดือนฉีดได้เลยไหมครับ ก็ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะฮะถ้าไม่มีข้อบ่งห้ามก็สามารถฉีดได้นะแต่ว่าจะไปฉีดแต่ก็จะเปลี่ยนก็คุยกับคุณหมอก่อนละกันนะครับนะ ฝังยากับใส่ห่วงหมอแนะนำวิธีไหนเลิศคะ ฝังยากับใส่ห่วงเนี่ยสองอันคือเขาเรียกว่าเป็น LARC เหมือนกันนะ L A R C Long Acting Reversible Contraception นะครับข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน นะ คือไม่มียาการคุมกำเนิดแบบไหนที่ดีที่สุดในโลกอ่ะมีแต่ว่าเหมาะกับใครอ่ะ ทั้งสองอันนี้เนี่ยเป็นการคุมกำเนิดแบบประสิทธิภาพสูงนะครับนะแล้วก็สามารถกลับมาตั้งครรภ์ได้เมื่อเปลี่ยนใจนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นห่วงกำห่วงคุมกำเนิด ที่ เอ่อเป็นที่นิยมในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นชนิดทองแดง ไม่มีฮอร์โมนนะครับ พอไม่มีฮอร์โมนปุ๊บมันก็จะไม่ได้มีผล เกี่ยวกับเรื่องของการออกของเลือดประจำเดือน นะบางคนก็อาจจะชอบนะครับ แล้วก็ อย่างไรก็ดีอ่ะการฝังยาคุมอาจจะช่วยรักษาโรคอื่นๆได้อีกเช่นภาวะปวดประจำเดือนเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ใครอยากคุมแบบยาฝังกับ ใส่ห่วงเนี่ยโหต้องมาคุยในรายละเอียดกันเลยว่า เรามีปัญหาแบบไหนอย่างไรนะครับนะเมื่อไหร่จะอยากมีลูกอีกคนนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องดูข้อบ่งห้ามก่อน เช่นถ้าสมมติว่าห่วงคุมกำเนิดนะนะครับ มดลูกเรามีปัญหาเยื่อบุโพรงมดลูกอ่ะลักษณะของโพรงมดลูกมีปัญหาเนี่ย อันนี้ก็ไม่เหมาะเพราะว่าใส่แล้วก็อาจจะมีโอกาสหลุดได้นะครับแล้วก็ไม่แนะนำ ฝังยาคุมยังไม่ได้เอาออกเลยสี่ปีแล้วก็มาเอาออกครับหมอว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาออกยากพังผืดมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ อธิบายเรื่องความปลอดภัยในการใช้ห่วงฮอร์โมนรักษาเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ในผู้ป่วยเส้นเลือดสมองตีบ ก็ห่วงคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวเนี่ยก็ มีฮอร์โมนโปรเจสตินอย่างเดียวนะครับ ก็เวลาออกฤทธิ์ก็จะทำให้ไม่มีประจำเดือนซึ่งเราก็จะไม่ปวดประจำเดือนนะ เอ่อและพอมีแค่ฮอร์โมนโปรเจสตินอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่ข้อห้ามนะครับนะ ในการ ให้กับผู้ป่วยเส้นเลือดสมองตีบอย่างนี้ผู้ป่วยเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ ตัวที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเพราะว่าเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดเลือดตันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยนะอืม ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับคือถ้าใช้แล้ว work อ่ะ ผ่าก็ไม่ต้องผ่านะครับก็ลดความเสี่ยง เนาะ แล้วก็สามารถคุมได้นานด้วยห้าปี เห็นด้วยฮะเห็นด้วยถ้า มีภาวะนี้เกิดขึ้นแต่ก็ต้องลองเช็คดูว่า ใช้แล้วตอบสนองกับการรักษาดีหรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ตอบสนองก็ได้ ฉีดยาคุมหกปีจะเปลี่ยนยาฝังฝังได้ตอนไหนฝังตอนไหนก็ได้ฮะขอแค่ไม่ท้อง เช็ค confirm ก่อนฝังอีกทีว่าไม่ตั้งครรภ์ครับเปลี่ยนได้เลยครับไม่ต้องรอ ผ่าตัดมดลูกได้สามเดือนสามารถเล่นน้ำได้หรือยัง หมอไม่กล้าตอบเพราะว่าไม่รู้ว่าเราผ่าตัดไปแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า นะครับแต่โดยทั่วไปไม่ได้เกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรเนาะก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับแผลแห้งแล้วหิวแล้วครับ ผู้หญิงต้องเจอโรคเกี่ยวกับมดลูกทุกคนเลยเหรอครับหมอไม่ทุกคนไม่ทุกคน ครับไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้คำนี้ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะ ท้องอ่อนๆออกกำลังกายได้ไหมได้ฮะได้เลยครับใช้ชีวิตได้ตามปกติ ขอหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายแบบเรียก contact sport ก็คือแบบ มีโอกาสที่จะถูกชนอะไรอย่างเงี้ยเช่นฟุตบอล บาสเกตบอลวอลเลย์บอลที่แบบเดี๋ยวตีมาโดนท้องอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับออกกำลังกายได้จ็อกกิ้งได้วิ่งได้ครับ ว่ายน้ำยังได้เลยนะ หลังลีบ กี่เดือนถึงจะเล่นฮูลาฮูปได้เอ๊ดูแล้วก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะนะครับนะไม่ได้เกี่ยวครับ เพราะว่าทำลีบก็ทำบริเวณปากมดลูกนะที่อยู่ด้านในด้วยนะครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทำได้แหละเล่นได้แหละฮูลาฮูป เพื่อสุขภาพ อายุห้าสิบสองยังมีประจำเดือนทุกเดือนจะเป็นไรไหมก็เราถือว่าเป็นคนที่หมดประจำเดือนช้า ครับ ก็ไม่เป็นไรฮะก็ติดตามกันต่อไปก็เป็นธรรมชาติของเราบางคนหมด เร็วบางคนหมดช้านะครับ โอ้ลืมฮะวันนี้ยังไม่เคย วันนี้ยังไม่ได้พูดประโยคนี้ฮะ ท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนี่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะฝาก กดติดตามตรงนี้นะฮะท่านใดติดตามแล้วฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับนะเพิ่มการมองเห็นให้หน่อยนะครับ <coughs> ช่วงก่อนและหลังย้ายตัวอ่อนหมอไม่ได้จ่ายตัวแอสไพริน โอกาสจิตโอกาสติดจะน้อยลงไหม ไม่ฮะถ้าเราไม่ได้มีข้อบ่งห้ามในการ ใช้ยาครับก็ ไม่มีข้อบ่งใช้อะไรครับ พี ซี โอ เอส นอกจากกินยาปรับฮอร์โมนแล้วมีวิธีอื่นที่หายไหมครับ คือ พี ซี โอ เอส เนี่ย ตอนนี้เนี่ยข้อมูลว่าจะแบบ รักษาหายเคียวเลยเนี่ยนะฮะนะ เอ่อ ยังไม่มีอ่ะ ครับก็ต้องติดตามอาการอย่างต่อเนื่องต่อไปก่อนนะครับนะไม่มี แต่ว่ามีแต่ยาที่รักษาทำให้อาการดีขึ้น ครับ ย้ำนะอาการดีขึ้นครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบหายไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่ มี TikTok กี่ช่องครับมีช่องเดียวฮะช่องอื่นก็เป็นตัวปลอมครับ โอเค ผ่าตัดมดลูกแล้วผลชิ้นเนื้อเป็นสตาร์มอันตรายมากไหมครับสตาร์มของอะไรอ่ะครับ อยากรู้รายละเอียดทั้งหมดนะเออน่าสนใจนะฮะอยากรู้ว่าเป็นสตาร์มของอะไรครับ ฮอร์โมนกินกับทาอย่างไหนที่ทำให้ไม่ร้อนวูบวาบ คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนะฮะทำให้ อาการร้อนวูบวาบดีขึ้นทั้งทั้งสองรูปแบบนะครับ ก็แล้วว่าแต่ละคนจะตอบสนองกับตัวไหนมากกว่าครับ หมอยาเบญจมินสวัสดีนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะโอเค ติดเชื้อ เอช พี วี ส่องกล้องมาบอกว่าเห็นฝ้าขาวๆที่ปากมดลูกแต่ยังยืนยันไม่ใช่มะเร็งหมายถึงอะไรครับ ลองลองถามคุณหมอฮะเผื่อคำศัพท์ที่เราใช้จะแตกต่างกันเนาะเราถามคุณหมอเขาอีกทีฮะนะ เพราะว่าบางทีศัพท์ที่ใช้ความหมายที่ใช้อาจจะแตกต่างกันได้ ครับหมอก็เลยไม่กล้าตอบเนาะ ถามคุณหมอดีที่สุดเลยครับ น้องสาวตัดมดลูกมาได้หนึ่งอาทิตย์มีก้อนแข็งตรงที่ท้องน้อยเกิดจาก อะไรอันตรายไหมครับโอ้ ต้องดูฮะว่าตรงท้องน้อยเนี่ยตรงไหน <coughs> คืออย่างนี้ คำก้อนได้ที่ท้องน้อยมันเป็นได้หลายอวัยวะฮะ บางคนที่เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดก็มีก้อนทำได้ทางท้องน้อยเหมือนกันมีฮะมี หมอก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่าอันตรายไหม เพราะว่า สมมติถ้าคลำได้มันก็จะนำไปสู่ว่าต้อง ตรวจเพิ่มเติมต่อเช่นทำอัลตราซาวด์เป็นต้นนะว่าก้อน ก้อนที่ทำได้เนี่ยเล็กใหญ่มากน้อยขนาดไหนเป็นก้อนจริงไหมอยู่ลึกไปชั้นไหนอยู่ที่ผนังหน้าท้องหรือว่าไปในช่องท้องทั้งหมด ต้องดู เพิ่มขึ้นครับต้องดูอย่างละเอียด หมอว่าตัดไปได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยยังไงคุณหมอเขานัดติดตามการรักษา นะครับแล้วลองไปคุยกับคุณหมอเขาดูว่าครับก้อนยาก ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกฝากกดติดตามด้วยนะครับผมโอเค ฝากกดติดตามนะฮะฝากกดติดตามฝากกดติดตามนะครับ โอ้มีคนให้ของขวัญด้วยเจ็ด แปดคนแล้วนะฮะขอบคุณนะฮะ คนดูทั้งหมดประมาณสักพันสี่โว้ นะฮะ TikTok บอกว่าเราจะต้อง ประเมินสถานการณ์โดยตลอดฮะว่า มีคนดูเราเท่าไหร่ New follower มีไหม นะฮะเพื่อที่จะ ได้พัฒนานะเพื่อที่จะได้พัฒนา ขอบคุณคุณประนอมนะฮะนะครับโอ้กดให้เป็นพันแล้วเนี่ยของคุณประนอมคนเดียวเนี่ยจาก ห้าพัน เนี่ยน่าจะประมาณสัก สี่พัน <laughs> อ่ะฉีดยาคุมแบบสามเดือนเข็มสองยังมีเลือดออกกระปิดกระปอยกี่รอบถึงจะไม่มีเลือดออก ค่าเฉลี่ยก็หกเดือนถึงสิบสองเดือนอันค่าเฉลี่ยนะแต่บางคนมีตลอดฮะก็ต้องเปลี่ยนวิธีการ การรักษาการฉีดยาคุมไปครับ เริ่มวัยทองนอนไม่หลับประจำเดือนมาไม่ต่อกันเหล่านี้อยู่อีกนานไหมค่าเฉลี่ยก็หกเดือนถึงยี่สิบสี่เดือนครับ ส่วนจะมีอาการอะไรตามมาอีกบ้างโอ้ ก็บางคนก็อาจจะมีหรืออาจจะมี อาจจะไม่มีหรืออาจจะมีอะไรเช่นผิวแห้ง ตาแห้งปากแห้งคอแห้งปวดตามข้อ หงุดหงิดง่ายขึ้นอ่อนเปลี้ยเพลียแรง depression คือภาวะซึมเศร้า เป็นต้นนะเป็นต้นช่องคลอดแห้ง ไอจามปัสสาวะเล็ดครับ เพราะนั้นก็ต้องสังเกตตัวเองอย่างละเอียดเนาะนะครับแล้วถ้ามีอาการก็ มาทำการตรวจรักษากันครับ ส่องกล้องเจอซินหนึ่งถึงสองหมอนัดลีบจะเป็นมะเร็งไหมครับต้องรอผลลีบครับ ต้องรอผลลีบ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่เชื้อผิดปกติหรอกครับ นะ อายุสามสิบหกเยื่อบุโพรงมดลูกในปอดผ่าตัดปอดแล้วทานยาไดโนเจสต้องทานไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดประจำเดือนเลยไหมครับ ใช้คำว่าต้องติดตามการรักษาจนถึงหมดประจำเดือนส่วนจะเปลี่ยนเป็นยากินยาฉีดแล้วแต่คน ครับ โอ้แล้วแต่คนแปลว่าคือเราอาจจะไม่ต้องกินยาตลอด เราอาจจะเปลี่ยนสวิตช์ไปเป็นฉีดยาคุมแทนเป็นต้น นะ คุณอ้วนจังบอกกดติดตามแล้วขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ หมอคะ พี ซี โอ เอส ตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนประมาณไม่ทราบ ไม่ทราบจริงไม่ทราบจริงเพราะว่าแต่ละโรงพยาบาลเอกชนก็มีราคาที่แตกต่างกันนะ แฟนท้องสี่เดือนมีการตกขาวหมอให้ยาตัวเมโทนิดาโซลควบคู่กับยาเนี่ยได้ไหมครับ ก็ถ้าแฟนไม่ได้มีอาการแพ้ยา นะฮะก็สามารถใช้ได้อ่าใช้สามารถใช้ได้นะครับครับ ก็รักษากันไปครับอืม ส่วนยาเหน็บหมอไม่ทราบนะว่าเราใช้ยาเหน็บตัวไหนก็เลยบอกไม่ได้นะครับนะ หมอคะ ท้องอยู่กินยาแก้ไอได้ไหม เป็นคำถามที่ดีคือดีอย่างนี้ จากที่หมอตอบท่านที่แล้วเนี่ยพอให้ชื่อยามา ชื่อเป็นชื่อสากลเนี่ยหมอก็จะพอบอกได้ว่าได้ไม่ได้ แต่ถ้าบอกยาที่เป็นกลุ่มยามานะฮะหมอก็จะตอบไม่ได้เหมือนท่านเมื่อกี้เนี่ยที่ถามว่า ให้ยาเหน็บมาด้วยหมอบอกโอ้ไม่รู้ฮะยาเหน็บตัวเนี้ยตัวที่ให้มาคืออะไรเพราะไม่รู้ชื่อยา เหมือนกันนะฮะพอเราถามว่ากินยาแก้ไอได้ไหม ยาแก้ไอเป็นกลุ่มยา นะครับยาหลายๆตัวมีฤทธิ์ทำให้อาการไอดีขึ้น นั้นหมอก็เลยตอบไม่ได้ว่าตัวนี้เซฟในคนท้องหรือเปล่า อืม นะ ซึ่ง เล่าเรื่องนี้เหตุผลเพราะว่า อ๋อถ้าเราจะทานยาอะไรตัวไหนต้องรู้จักชื่อยาไม่ใช่กลุ่มยา ครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ อ๋อขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็ซักถามกัน ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับและไงพบกันอีกที วันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี่อาจเป็นชีวิตคุณสวัสดีครับ บ๊ายบายโอ้แล้วถ้าท่านใดมีคำถามนะพิมพ์มาใน inbox ได้จะมีทีมงานคอยรวบรวมคำถามหมอจะทำเป็นวิดีโอคลิปตอบให้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย